คนนี้ค่ะ
ผมใช่ไหม
เอาทำให้ป๋าก่อน
อ๋อ
เอา
ตอนนี้ไอ ความจำเริ่มเสื่อมแล้ว
อ่ะมา
คือถ้าไม่เห็นก็จะลืม
ดีแล้วดีแล้วแขวนคอป๋าแขวนคอ
ไป ครับ
นู่นภาพอยู่นู่นนั่นน่ะเห็นไหมอ่ะดูในวิดีโอเอาหันหลังมาป๋า
อ๋อ อ๋อเคย
หันหลังค่ะหันหลังเลยค่ะ
เคยดูอยู่ครับ
โอ้โหจริงไม่ต้องทำอะไรหรอก เอาหลวงพ่อจาดวางหัวก็โล่งเลยเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้จะเอาโชคดีนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ใครรู้จักมาหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเนี่ยไม่ค่อยทันกันหรอกนะ อ้าววางหัวซะ ไม่ได้เป็นมงคล มีทุกมหายันเลยเนี่ย เห็นไหม อ้าวเดินดูป๋าลงยัง
เข่า ปวดหลังแล้วก็มันจะลงขาข้างหนึ่ง
ลงยังอ่ะ ลงยัง
มันก็จะเป็นหายหาย
แต่ตอนนี้ลงยังป๋าน่ะ
ก็
มันเบายัง
ครับก็ยังชั่ว
เบาก็ไปใส่บาตร3 องค์ก็พอแล้วป๋า
ครับ
ใส่บาตร3 องค์อุทิศให้งู
เออ
พญานาคเจ้ากรรมทั้งหมด ทำแค่นั้นแหละจะดี
แล้วก็ไอ เรื่องหนี้สิน
นี่สินป่าท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆนี่โอ้โหยันก็ลงไปแล้วนะ
ผมผ่อนมาตลอด20 ปี
เดี๋ยวก็ดี
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นั่นแหละท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆ
แล้วเงินที่เขาหลอกไป400,000ก็ไม่รู้จะได้คืนไหม
เนี่ยที่ผมอัดพลังให้ป่านะ
ครับ
ผมแขวนพระนี่เห็นไหมพุทธคุณมันก็จะเข้าป่า
ก็ขอให้ได้คืนครับผมจะได้ไปใช้หนี้เขา
เนี่ยเขาเรียกเหรียญเศรษฐี
ไปต่อค่ะคิว
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ
เหรียญเศรษฐี
เรียกชื่อมารอเลย
พลังจะเข้าป่าไหม
พี่มานั่งรอเลยค่ะ
ครับ
คนต่อไปมานั่งรอเลย
เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกเนื้อเงิน พลังจะเข้าป่าไหม
ครับ
ก็เนี่ย มีทุกองค์ เยอะพลังก็เข้าใครอัดผมอัดพลังให้ใครพลังในตัวผมก็เข้าไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป่าก็จะได้เป็นเศรษฐี ดีไหม
ครับอ่า
ท่องคาถาเงินล้านไปด้วยเดี๋ยวจะดี โชคดีนะ สร้อยไม้ผมแล้ว